มีคติประจำใจประจำตัวผมที่ท่องตลอดเวลานะครับ ก็คือความสำเร็จนะครับอยู่ที่การเริ่มไม่ใช่การรอ สวัสดีครับ ผมเก่งฐานพงษ์จุ้ยประเสริฐนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท Maxfood Group นะครับผม Maxfood Group ของเรานะครับดำเนินกิจการในฐานะผู้ผลิตและแปรรูปผลิตภัณฑ์ประเภทขนมหวานและไอศกรีมนะครับ ซึ่งเป็นที่ยอมรับของคนหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกนะครับผม product หลักๆของเราก็คือจะเป็นไอศกรีมที่มาจากผลผลิตของเกษตรกรไทยนะครับ โดยผลิตภัณฑ์หลักของของเรานะครับ ก็จะเป็นไอศกรีมซอเบตผลไม้ เราจะนำผลไม้นะครับนำเนื้อผลไม้ออกมาทำไอศกรีมนะครับ แล้วกลับเข้ามาบรรจุลงในแพ็กเกจที่เป็นตัวของตัวเขานะครับ แล้วผลิตภัณฑ์ต่อมาที่รับความนิยมก็คือเป็นโมจิไอศกรีมนะครับ ซึ่งเรามีหลากหลายรสชาตินะครับผม การเริ่มต้นธุรกิจของผมนะครับ ผมเริ่มต้นจากการที่ผมขายขนมโมจิอยู่ที่ตลาดนัดรถไฟประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลังจากนั้นก็มีได้มีการต่อยอดธุรกิจรูปแบบการขายส่งนะครับ แล้วก็มีแฟรนไชส์อยู่ทั่วประเทศ จนมาวันหนึ่งนะครับ ก็คือเราได้มีการขยับขยายโรงงาน ก็คืออยากจะทำเป็นขยับสเกลเป็นการส่งออก เราก็เลยสร้างเป็น Maxfood Group ขึ้นมานะครับ ปัจจุบัน Maxfood Group ของเรานะครับ ได้รับมาตรฐานทางด้าน Food Safety อาทิเช่น จี เอช พี เอช เอ ซี ซี พี นะครับ ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน และ เอฟ เอส ซี สองหมื่นสองพัน ฮาลาล ปัจจุบันบริษัท Maxfood Group ของเรานะครับ มีการเติบโตอย่างอย่างก้าวกระโดดนะครับผม จนทำให้ตอนนี้นะครับประสบปัญหาขาดแคลนวัตถุดิบ เพราะซึ่งหลักๆอย่างที่กล่าวไปก็คือเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มาจากเกษตรกรไทย ทางแก้ปัญหาของเรานะครับหนึ่งตอนนี้คือเราพยายามที่จะสร้าง farm contact นะครับ ซึ่งเป็น farm contact ที่อยู่เป็นเป็นเครือข่ายกับกับเราทั่วประเทศนะครับ ในส่วนที่สองนะครับ ตอนนี้ทางเรากำลังดำเนินการในการสร้างคลังเย็นขนาดใหญ่นะครับ เพื่อเก็บตุนวัตถุดิบนะครับในช่วงที่ล้นตลาดนะครับ เราจะได้ผลผลิตมีใช้ตลอดทั้งปี และเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรทางอ้อมนะครับ ช่วงที่ราคาตกต่ำก็คือช่วงที่ล้นตลาดนะครับ แต่เราก็สามารถรับซื้อได้ทั้งปีนะครับ เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับเกษตรกร สิ่งที่ได้นะครับก็คือได้เครือข่ายนะครับ ได้ connection นะครับที่ดีในในงานนี้นะครับสองคือได้ความรู้ใหม่ๆนะครับ อาทิเช่นการใช้ เอ ไอ ในการต่อยอดธุรกิจต่างๆนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญก็คือได้มีความรู้เกี่ยวกับการ pitching ให้กับนักลงทุน แล้วก็ สถาบันการเงินต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับผมมากๆในครั้งนี้ครับ ขอขอบคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมและสถาบันอาหารภายใต้กระทรวงอุตสาหกรรม ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆ อย่างกิจกรรมต่อยอดกลยุทธ์ธุรกิจให้DIPROMในการสนับสนุนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และสตาร์ทอัพให้ได้รู้จักแหล่งเงินทุนต่างๆ ซึ่งจะช่วยในการขยายธุรกิจในอนาคต รวมถึงสร้างเครือข่ายระหว่างผู้ประกอบการทั้งในและในอุตสาหกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องทำให้เปิดแนวทางการทำธุรกิจใหม่ๆได้ต่อไป ผมอยากฝากเป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการและ เอส เอ็ม อี และสตาร์ทอัพทุกท่านนะครับ ตัวผมเองนะครับกว่าจะถึงจุดนี้ได้ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านทน ผ่านการร้องไห้มาเยอะมากก็อยากให้ทุกคนสู้นะครับ สู้ต่อไปต่อยอดธุรกิจของตัวเองนะครับ คิด business model ให้ดีๆอ่านหาความรู้คอร์สอบรมดีๆนะครับ หรือว่าความรู้ต่างๆที่กระทรวงจัดนะครับ เพื่อต่อยอดธุรกิจของเราให้เติบโตในอนาคต